สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เรา มาที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงไม่ต้องแปลกกันนะคะ วันนี้เรามาแต่งตัวเป็นธีมแมวน้อย เราจะมารีโอ๊ยหางหลุดอีกแล้วนี่ค่ะ อันนี้เป็นโซนอาบน้ำของสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ วันนี้ว่าจะไม่ได้วันนี้ว่าจะมาซื้อนะคะ อันนี้โซนของ ปลาสัตว์น้ำอุ้ยมีเอสโลโต้ด้วยอุ้ยอันนี้โซนของ นกเอ้ยทุกคนทำไมกรง งูมาอยู่ตรงนี้ได้ถ้ามีนกหนึ่งงูโดน นกโดนกินไปแล้วไม่ใช่งูโดนกินสิ ไอ้หนูเขาอยากไป หนูจะดู หน้าหนู เดี๋ยวมันก็กัดโอเคค่ะ อันนี้คือที่เลี้ยงของตุ๊กแก หรือตัวอะไรนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะแล้วก็มีที่เลี้ยงของหนูแฮมสเตอร์ นี่เป็นที่เลี้ยงของกระต่ายนะ ถ้าสงสัยทำไมมีผมเป็นรูปงูตรงนี้เป็นที่ของสัตว์เลี้ยงพวกหมาพวกแมว แต่ส่วนใหญ่จะพวกของแมวนะคะ น่ารักมาก หมาก็น่ารัก แมวก็น่ารัก อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าแล้วก็มีโซนแมวน้อยนะคะ นี่เป็นโซนของสัตว์ยังไง เป็นของเล่นของน้องแมว แล้วก็มี คอนโดแมวด้วยทุกคน โอ้ยหางหลุดอีกแล้วไม่เป็นไรหรอกนะทุกคน อันนี้เป็น ถ้วยอาหารแมว แล้วก็มีชุดตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่มีชุดหมาด้วยอยู่ด้านล่างนั่นเป็นชุดแมวมั้งอันนี้ที่นอนสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็ของเล่นของสัตว์เลี้ยง อันนี้เป็นถ้วยของสัตว์เลี้ยง โอ๊ยทุกคนอยากได้อ่ะมันเป็นเอวน่ารักอยากได้ มาเรื่องของเรากัน อันนี้เป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงนะคะ โอ้น่ารักโอ๊ยหาง เดี๋ยวเราจะไปด้านหลังกันนะ โอ้ด้านหลัง นี่ไงไปด้านหลังกัน ว้าวว้าวน่ารักไปหมดเลยตะมุตะมิ อุ้ยทุกคนมีกระต่ายด้วยมีสัตว์อุ้ยพี่คะไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะ สงสัยจัง พี่ไปอยู่ตรงนั้นได้ไง เขาคงไม่โดนหมาหรือแมวกัดใช่ไหมเนี่ย เขาคงไม่โดนหมากัดแล้วเราเรียกพี่คะมาอยู่ตรงข้างตรงนี้ได้ไหมคะได้จ้ะไม่เป็นไรพี่แค่ไปดูเฉยๆโอเค อุ้ยถ้าสมมติ หมาตัวนั้นไม่ได้เป็นของเราเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ โอ้ตัว แต่ว่าเราจะตั้งชื่อตัวนั้นว่า ป๊อปคอร์นดีกว่า แหละตัวนี้ชื่อว่าป๊อปคอร์นตัวนั้นชื่อว่าทุเรียนดีกว่าสีออกจะคล้ายป๊อปคอร์นเพราะตอนนี้เรากำลังฮิตกับหนังอยู่เลยแล้วเราก็ชอบกินป๊อปคอร์นด้วยโอ้ยนี่มีกระต่ายหนูแฮมสเตอร์แล้วก็มีปลาอุ้ยมีนกน่ารักไปถามเขาดีกว่าพี่คะซื้อสัตว์พวกนี้ได้ไหมคะ ซื้อได้ไหมคะ ค่ะตอนนี้ซื้อไม่ได้นะคะคุณลูกค้าเพราะตอน คุณลูกค้ามาพรุ่งนี้ได้นะคะเพราะ ไม่ใช่สัปดาห์หน้านะคะเพราะร้านเราแบบเปิดสัปดาห์หน้านะคะโอ้ย เสียใจจัง แต่ก็จบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ก็ bye bye นะคะ เดี๋ยวมาอาทิตย์หน้านะคะ bye bye